สวัสดีครับ ผมนายเดมอน นี่เป็นคลิปที่ 2 ที่ผมทำเป็นสรุปเกม โดยผมคิดว่าหลังจากนี้ไปก็คงจะทำมาเรื่อยๆนะครับ แต่ผมต้องขอโทษไว้ก่อนเลยว่าซีรีส์ Starwar เนี่ย ชื่อค่อนข้างออกเสียงยากมาก เพราะงั้นถ้าเกิดผมออกเสียงพลาดอะไรไปก็ผมขอโทษด้วยนะครับ ก็เข้าสู่กันเลย Starwar Fallen Order 5 ปีหลังสงครามโคลน อดีตพาดาวันคาลเคสติส ได้ทำงานอยู่ในโรงขยะบนดาวบานกา ในขณะที่กำลังเก็บเศษซากยานอวกาศจากสงครามโคลนนั้น ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น ทำให้คาลต้องใช้พลังฟอร์สเพื่อช่วยเพื่อนของเขา โดยไม่รู้ว่าเหตุการณ์นั้นได้ถูกเห็นโดยหุ่นยนต์ของจักรวรรดิกาแล็กติก ซึ่งภายหลังได้ส่งกองกำลังอินควิซิเตอร์นำโดย Second Sister และ Nine Sister ที่ถูกฝึกฝนโดยตรงจากดาร์ธเวเดอร์ เพื่อมาทำการจัดการกับคาล โดยระหว่างสอบสวนเพื่อนของคาลได้ออกตัวปกป้อง ก่อนจะถูกฆ่า ทำให้คาลต้องหนี ก่อนจะได้ปะทะอีกครั้งกับ Second Sister และถูกช่วยเหลือไว้โดยเซรีจุนดาและกริสไดทัส หลังจากนั้นจึงหนีออกจากดวงดาวบันกาโดยยานแวนทิส ซึ่งเซรีได้บอกกับคาลไว้ว่า เธอคืออดีต
My name is Cere Junda,
Jedi มาสเตอร์
and this is my captain,
และเคย รู้จักกับอาจารย์ของ
Stritus.
คาลที่ชื่อเจโรทาพาล
I was once a Jedi.
Do I know you?
No. But I knew your master, Jaro Tapal.
เซรีได้พาคาลไปยังดาวโบกาโน ที่ซึ่งสมบัติโบราณได้ถูกเก็บไว้ และหวังว่าเขาจะเปิดมันได้ ระหว่างทางคาลได้พบกับหุ่นยนต์ตัวเล็กที่ชื่อว่า BD-1 ซึ่งได้แสดงข้อความของอาจารย์เซรีที่ชื่ออีโนโคโดวา โดยมีข้อความว่าสมบัติโบราณได้ถูกสร้างขึ้นโดยเผ่าพันธุ์โบราณที่ชื่อเซฟโฟ เป็นที่เก็บสิ่งที่เรียกว่า Jedi โฮโลคอน มันคือข้อมูลสถานที่อยู่ของเด็กที่มีพลังแห่งฟอร์ส เซรีคิดว่ารายชื่อนี้จะเป็นหนทางในการฟื้นฟูสมาคม Jedi และโค่นล้มจักรวรรดิ
Except the holocron is hidden deep inside the vault, and to get it, we have to follow Cordova's path.
เพียงแต่ การจะเข้าถึง สมบัติที่ว่า พวกของ เขาต้องย้อน รอยตามโคโดวา
You mentioned something about the planet Dathomir and the Zeffo Holocron.
เพื่อหา วิธีเปิดสมบัติดังกล่าวโดยมีเบาะแสคือดาวบ้านเกิดเซฟโฟและดาวดิโทเมีย คาลจึงได้ไปยังดาวบ้านเกิดของเซฟโฟเพื่อหาเบาะแสของ Jedi โฮโลคอนตามเส้นทางของโคโดวาได้ทิ้งไว้ จนได้พบกับสุสานของเชฟโฟ พร้อมเบาะแสที่ว่าก่อนเผ่าพันธุ์เชฟโฟจะหายไปนั้น ได้มีการเดินทางไปที่ดาวคาชิก ที่นั่นโคโดวาเองก็มีเพื่อนวุกกี้ที่ชื่อทาฟู และนั่นคือเบาะแสต่อไป
Clone troops turned against us, Padawan
จากนั้นคาลจะได้คุยกับเซรีและได้ทราบเหตุว่าทำไมเธอจึงตัดการเชื่อมต่อกับ พลัง
Didn't last long.
นั่นเพราะในช่วงล้างบาง Jedi เธอได้พาลูก
Imperial Patrol was about to discover our location, so
ศิษย์ไปซ่อน โดยเธอ นั้นได้ล่อให้พวกจักรวรรดิ ตามเธอมา
I tried to lure them away from my Padawan Trilla.
แต่ก็หนี ไม่พ้น เธอจึงถูกทรมานให้บอกข้อมูลต่างๆ
She stayed behind with the younglings.
รวมทั้งข้อมูลของโคโดวา ซึ่งลูกศิษย์เธอนั้นก็ไม่รอดจากเหตุการณ์นี้เช่นกัน
Quietly.
เธอจึงตัดการเชื่อมต่อกับพลัง
Tortured me.
เมื่อถึงดาวคาชิก ก็ได้พบกองกำลังจักรวรรดิที่ต้องการยึดดวงดาว คาลจึงตัดสินใจเข้าช่วยฝ่ายต่อต้าน โดยทำการยึดวอล์กเกอร์ ช่วยฝ่ายต่อต้านต่อสู้กับกองกำลังจักรวรรดิ
I believe that actually worked. Okay, throttle.
Report, what's happening over there? You're in violation of Imperial Protocol C-207.
Can you shut that guy up?
Stand down or we won't
Better. <laughs> Let's do this. So that fires the cannon. Let's move forward.
จนได้พบกับผู้นำซอเกเรล่า ผู้นำฝ่ายทหารที่ต่อต้านกับจักรวรรดิ โดยจักรวรรดิต้องการจับวุกกี้เป็นทาส คาลจึงต้องเข้าร่วมเพื่อปลดปล่อยวุกกี้ โดยหวังให้วุกกี้ที่รอดมาติดต่อกับทาฟู เมื่อช่วยสำเร็จ เซรีที่ดักข้อมูลได้ว่าจักรวรรดิจะเริ่มสำรวจดาวเชฟโฟอีกครั้ง โดยเป็นห่วงว่าจักรวรรดิจะพบกับสุสานที่ซ่อนอยู่ คาลจึงกลับไปยังเซฟโฟ เพื่อชิงค้นหาสุสานก่อนที่จักรวรรดิจะได้พบ ระหว่างทางเขาได้เจอกับ Second Sister ครั้งนี้เธอได้แนะนำตัวว่า เธอชื่อทิวราซูดูลี เธอโดนจับโดยจักรวรรดิหลังจากที่อาจารย์ของเธอเซรีทรยศบอกตำแหน่งที่ซ่อน เพราะโดนทรมาน เธอเตือนคาว่าสักวันเขาจะโดนทรยศเช่นกันก่อนที่เธอจะจากไป คาได้พบสุสานแห่งใหม่และได้เบาะแสว่าการจะปลดล็อกสมบัติโบราณได้นั้นต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าเซฟโฟเอสทริม แต่ก่อนที่เขาจะกลับถึงยานเขาก็โดนจับโดยนักล่าค่าหัว เมื่อคาลตื่นขึ้นมาเขาก็ถูกขังอยู่ แต่ในที่สุดเขาก็หาทางออกจนเจอ แต่กลายเป็นว่าทางออกนั้นคือสังเวียนต่อสู้ เขาได้ต่อสู้กับผู้ท้าชิงจนกระทั่งเซรีกับกิสได้เข้ามาช่วยเหลือ กริสได้ขอโทษคาลที่โดนจับ เพราะกริสติดหนี้พนัน หลังจากนั้นพวกของคาลได้รับข้อความว่าทาฟูยินยอมที่จะเจอแล้ว
You too.
จึงได้เดินทางไปยังดาวคาชิกอีกครั้ง เมื่อเจอกับทาฟูเขาได้บอกให้คาลขึ้นไปยังต้นไม้แห่ง ต้นกำเนิด
Master Eno Cordova
เมื่อไป ถึงเขาได้เห็นบันทึกของโคโดวาว่าเซฟโฟเอสทิม
was looking for his Zeffo artifact.
สิ่งที่จำเป็นในการเปิดสมบัติโบราณนั้นสามารถหาได้ที่ดาวดิโทเมีย ก่อนที่เขาจะโดนโจมตีโดยไนน์ซิสเตอร์ เมื่อเอาชนะได้จึงได้เดินทางไปยังดาวดิโทเมีย
It's over. Being an Inquisitor taught me no setback is too great. When you've already lost yourself, a limb's easy. You know, I was a Jedi. It'd be fun to bring you in. Watch you rot like the rest of us! <sighs> Oh, angers you. Just wait till the isolation, torture, mutilation, and your friends!
I won't let you touch them!
You can't stop the Empire!
I can stop you.
เมื่อมาถึงดาวดิโทเมีย คาลได้รับการจู่โจมจากไนท์ซิสเตอร์เมอร์ลิน ที่โทษว่าพวก Jedi เป็นต้นเหตุของการสังหารหมู่คนของเธอ เมอร์ลินปลุกศพของไนท์ซิสเตอร์ที่ตายไปมา จู่โจม
Must be a Night Sister.
จนกระทั่งเขาได้ไป พบกับสุสานของเซฟโฟ
I had heard you were all dead.
ในนั้นเขาเจอกับการทดสอบจิตใจ ที่ทำให้นึกถึงเหตุการณ์ที่ทหารโคลนทำการล้างบาง Jedi ซึ่งคาลตอนเด็กนั้นได้ถูกปกป้องโดยอาจารย์ของเขา จนอาจารย์ของเขาตายไปทำให้เป็นปมในใจ ก่อนถูกโจมตีโดยวิญญาณของจาโรเป็นผลให้ดาบไลท์เซเบอร์ของเขาถูกทำลายลง
You are no Jedi!
หลังจากออกมาคาลได้เจอกับอดีต Jedi ทารอน มาริคอส ที่ต้องการพลังของไนท์ซิสเตอร์และจัดฉากให้พวกไนท์ซิสเตอร์เป็นศัตรูกับ Jedi มาริคอสเสนอว่าจะสอนคาลในการใช้พลังด้านมืดของดาวดิโทเมีย เมื่อเมอร์ลินได้ยิน และรู้ความจริงจึงจู่โจมมาริคอส ซึ่งคาลก็อาศัยโอกาสนี้หนีไป บนยานขณะที่คาลกำลังเสียขวัญจากการที่ปมในใจได้กลับมาอีกครั้ง เซรีได้บอกกับคาลสาเหตุที่เธอถอนตัวจากการเป็น Jedi เพราะเมื่อเธอได้เจอว่าทิวล่าได้เข้าสู่ด้านมืดและกลายเป็นอินควิซิเตอร์ เธอก็ได้สัมผัสถึงด้านมืด ของตัวเธอเอง
I can't change what I did no more than you can change what happened to your master.
เธอได้ สังหารทุกคน ยกเว้นเพียงทิวล่า
It's in the past, but Cal, you have to make a choice to move on.
เมื่อนั้นจึง ตัดสินใจ ตัดตัวเองออกจาก พลัง แต่ทั้งนั้นเธอและคาลจะหยุดตรงนี้ไม่ได้ โดยต้องเริ่มจากคาลต้องสร้างไลท์เซเบอร์อันใหม่
You're gonna start with this. You are going to build a new one.
หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางสู่ดาวอีลัม ที่ตั้งของอดีตสมาคม Jedi เพื่อตามหาไคเบอร์คริสตัลสิ่งที่ใช้สร้างดาบใหม่ให้กับคาล ที่นี่คาลได้พบกับไคเบอร์คริสตัลที่เป็นของเขา ก่อนที่มันจะแตกเป็นสองส่วน ในขณะที่เขาหมดกำลังใจ BD-1 ก็ได้เข้ามาและแสดงสิ่งที่โคโดวาได้บันทึกไว้ก่อนที่ BD-1 จะแยกกับโคโดวา สิ่งนี้ได้สอนให้คาลกลับมาเชื่อมั่นในตัวเองอีกครั้ง และนำไคเบอร์คริสตัลที่แยกเป็นสองส่วนไปสร้างเป็นไลท์เซเบอร์ จนได้ออกมาเป็นไลท์เซเบอร์คู่ ระหว่างทางกลับเราจะได้ต่อสู้กับทหารจักรวรรดิมากมาย จนในที่สุดคาลก็ไปถึงยาน
Solid contact. Let's get him! I won't let you win, traitor! We'll vanquish you!
คาลกลับไปดาวดิโทเมียอีกครั้ง และเข้าทดสอบจิตใจต่อสู้กับจาโร แต่รอบนี้คาลที่สามารถเอาชนะปมในจิตใจได้ เขาจึงผ่านการทดสอบและผ่านประตูแห่งการทดสอบไป
I will honor your teaching and your sacrifice.
เขาได้เจอกับมาริคอสอีกครั้ง จึงได้เข้าสู้กัน ระหว่างที่ต่อสู้เมอร์ลินได้เข้ามาช่วยจนชนะได้ในที่สุด หลังจากได้คุยกัน เมอร์ลินตกลงที่จะร่วมเข้าเดินทางไปกับคาลด้วย เมื่อไปด้านในสุดของสุสาน เขาก็ได้พบกับเซฟโฟเอสทิงสิ่งที่ใช้เปิดสมบัติโบราณ ก่อนที่คาลจะกลับยานไปพร้อมกับเมอร์ลิน
It is real.
Merrin, this could be the key to the next generation of Jedi.
I'm happy for you and your Jedi. But nothing can bring back my people.
Yeah. After the Purge, I was alone for a long time. In hiding, I was scared that they'd find out who I was or what I was.
What changed?
A very good friend of mine told me to go out and find my place in the galaxy.
And you listened?
Well, no. But life has this funny way of forcing you on the path forward anyway. Now here I am. Or at least expected.
A path forward. I will join you.
You will?
I've spent years waiting for a chance to avenge my sisters. I'm finished waiting. I wish to fight by your side. Night Sisters and Jedi do not travel together, but survivors, we adapt.
Yeah. Yeah, I guess we do. What do you think, BD? I agree. My crew, they might take a little bit of convincing, though.
Then we'll convince them.
คาลได้กลับมาที่ดาวโบกาโนอีกครั้ง และได้ใช้แอสทิมเพื่อเปิดสมบัติโบราณ ตอนที่เปิดคาลได้เห็นนิมิตสิ่งที่อาจเกิดขึ้นเมื่อโฮโลคอนได้ถูกนำออกไป เมื่อตื่นขึ้นคาลได้เจอกับโฮโลคอน แต่ทิวล่าได้เข้ามาขัดขวางจึงเกิดต่อสู้ขึ้น ระหว่างที่ต่อสู้คาลได้คว้าไลท์เซเบอร์ของทิวล่าได้ และเห็นอดีตของทิวล่า
Careful with that thing. It's been through hell. Don't go. We need to stick together.
No. I'm going to lure them away, and then I'm going to circle back. Stay with the younglings, Trilla. May the Force be with you.
Master, don't leave us!
Trilla, what's going to happen?
It's okay. It's okay.
Trilla. No. No.
ก่อนจะตื่นขึ้นมาพบว่าโฮโลคอนได้หายไปแล้ว เมื่อกลับ ไปที่ยานคาลได้มอบดาบของทิวล่าให้กับเซรี
I'll have a Jedi.
เซรีได้โทษกับตัวเองสิ่งที่ทิวล่าทำแต่คาลได้พูดเตือนสติ และเซรีจึงตัดสินใจเชื่อมต่อกับพลังอีกครั้งกลับเป็น
Kneel.
Jedi Master พร้อมแต่งตั้งคาลเป็น Jedi Knight และบุกกันไปที่ฐานใหญ่ของอินควิซิเตอร์บนดาวนัว
By the right of the Council, by the will of the Force, Cal Kestis. Rise, Jedi Knight. You are ready.
So are you.
เมื่อมาถึงดาวนัวทุกคนก็ได้เห็นว่ารอบดาวนัวมีกองกำลังจักรวรรดิมากมายตั้งแนวป้องกันอยู่ เมอร์ลินออกความเห็นว่าเธอจะใช้พลังงานของไนท์ซิสเตอร์ทำให้ยานหายตัว
What are you thinking?
จนในที่สุดก็สามารถเข้าไปสู่ดาวนัวได้โดยเซรีและคาลได้แยกกันเพื่อค้นหาทิวล่าจนไปถึงห้องสอบสวนก็ได้ต่อสู้กับทิวล่าอีกครั้ง
Hey, BD!
So much fear.
Trilla, I saw what you've been through. You've experienced great suffering. It's not too late to let it go.
Let go. I'm stronger now because of the pain. I knew you'd come back for this. No, thank you. You'll never make it out of this place alive! Such boring.
Cal!
I have the holocron.
I need to do this. It's over, Trilla.
Nothing is ever truly over.
This fight is over.
ในขณะที่เซรีพยายามดึงทีล่าออกจากด้านมืด ดาร์ธเวเดอร์ได้เข้ามาและฆ่าทีล่า ข้อหาทำงานล้มเหลว ก่อนเซรีจะถูกเวเดอร์ใช้พลังผลักตกลงไป
That doesn't look good.
It isn't. It's him.
คาลจึงวิ่งหนีสุดชีวิต แต่เวเดอร์ก็ตามมาถึงจึงเกิดการต่อสู้ขึ้น ซึ่งฝีมือของเวเดอร์นั้นคาลไม่สามารถต่อสู้ได้เลย
Surrender the holocron.
I'll never give it to you.
We shall see.
ในขณะที่กำลังเสียเปรียบ เซรีได้เข้ามาช่วยแต่ก็สู้ไม่ได้อีกเช่นกัน
I won't let you take those children.
Such hatred. You would have made an excellent Inquisitor.
She's stronger than that. No! No!
Yes. Strong with the dark side.
Cere.
I can feel it inside of her.
Cere! Cere! Hey, listen to me! You still have a choice.
ก่อนเซรีจะใช้พลังทำลายกระจกกั้นน้ำจนสลบไป เมื่อน้ำไหลเข้ามายังทางเดินจึงบีบให้เวเดอร์ต้องใช้พลังดันน้ำไว้ คาลจึงอาศัยโอกาสนี้อุ้มเซรีว่ายน้ำขึ้นไป ก่อนหมดสติกลางทาง แต่ได้เมอร์ลินใช้พลังเข้าช่วยและหนีขึ้นบนยานสำเร็จ หลังจากนั้นทุกคนได้รวมตัวกันและคิดว่าจะทำยังไงกับโฮโลคอน ก่อนคาลจะตัดสินใจทำลายโฮโลคอนลง และปล่อยให้โชคชะตาของเด็กในรายชื่อในโฮโลคอนนั้นเป็นไปตามประสงค์ของพลัง
The lives of every child on that list will be forever changed.
และ เกมก็จบลง
Not by us. Their destiny should be trusted to the Force. So where to now?
ก็จบไปแล้วนะครับ กับสรุปเนื้อเรื่อง Jedi Fallen Order ซึ่งเกมซีรีส์ Starwar นี้ฉีกจากเกมก่อนๆมากครับ เพราะมีลักษณะการเล่นแบบ Souls-like ถ้านึกไม่ออกก็ Dark Souls ครับ ซึ่งหากใครสนใจชมความยากของเกมนี้สามารถชมได้ที่ Play 2 Jedi Fallen Order เปิดเต็มจอก็ได้บรรยากาศเหมือนเล่นเอง ไม่มีเสียงพากย์ไม่มีคำบรรยาย มีแต่ gameplay สำหรับผู้ฟังมาจนจบขอบคุณนะครับ หากใครชอบกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ